ทุกคนทุกท่านจะมาสมรู้จะแคทโปรแบบแบบโปรแบบทุกอย่างนะครับผมครั้งแรกไม่ดู YouTube ครับผม กดไปที่อยู่คอมกดที่ค้นหาครับ ทำนี่ครับอันนี้นะพอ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 พิมพ์ไปแล้วนะ <coughs> พอพิมพ์ไปแล้วนะเนี่ยพิมพ์พิมพ์พิมพ์ตามเนี้ยเนี่ยพิมพ์พิมพ์ตามนี้เลยผู้ชม พี ที ซี The Battle Dog สิบสองจุดเจ็ดจุดศูนย์นะกดเข้าไปนะตรงนี้เลยนะ เอาเลื่อนลงมาครับ นะครับจนเจอนี้นะครับผมให้เรากดตรง ให้เรากดตรงนี้นะครับที่ผมวงกลมให้อยู่เนี่ยเนี่ยกดไปนะครับ ตอนที่ผมวงกลมให้ปุ๊บ กดตรงวิดีโอไม่ดิ โอเคโอเคไม่ต้องกดนะครับให้เรากดหน้าแรกมาโอเคไม่ต้องกดครับพอเข้ามาแล้วกดคลิปล่าสุดนั้นนี่ โอเคพอเสร็จแล้วนะให้เรากดชื่อช่องแบบตรงนี้นะที่ผมชี้ให้แล้วกดแล้วกดอะไรครับผม แล้วกดตรงนี้นะแป๊บนึง กดตรงนี้ กดเลย แล้วกดชื่อช่องตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วกดที่เดิมเลยช่องคลิปล่าสุด ตรงชื่อช่องเหมือนเดิม ตรงตรงนี้เหมือนเดิมนะตรง โอเคคุณผู้ชมเมื่อกี้มันไม่โอเคเมื่อกี้มันไม่เกิดอะไรขึ้นไหมฮะ ตรงนั้นนะโอเคพอขึ้นหน้านี้เรากด โอเคพอขึ้นหน้านี้นะครับ โอ้โฆษณา กดแล้วเนี่ย กดแล้ว กูกดแล้ว
ญาติอยากเก็บศพไว้หลายวันแล้วค่อย
โอเคครับผมขอกดตรงนี้นะเพราะว่า ตรงนั้นมันกดบ่ได้
ขอบคุณค่ะ
ดูนะกดแล้วนะ
รอนานไหมอ่ะพี่ไปหลายที่เลยก็เลยใช้เวลา
กดแล้ว กดแล้วเข้าใจ
พี่ซื้อของอร่อยมาเยอะเลยนะ
ไม่ค่อยหิวอะค่ะ
กดเร็วเนี่ยกูกดอย่างนี้โอเคทุกคนหาเมื่อกี้ผมเข้าใหม่นะผู้ชม ไม่ใช่ เออเข้าใน YouTube ใหม่ไง ทีนี้กดกากบาทนะฮะ โอ เค แล้วกดกากบาทนะฮะ โอ้ย กดตรงนี้นะ มันไม่ยอมหายอ่ะ อ่ะอ่ะกดตรงนี้เลยอ่ะอ่ะกดเลยนะอ่ะ
พิมอยู่ที่นี่แหละ
อืม อืมอืม แล้วกด YouTube ไปอ่ะ แล้วก็กดออกอีกทีหนึ่งโอเคครับทีนี้เข้ามาแล้วใช่ไหมครับให้เราเลื่อนลงมาเลยครับผม
พี่จะซื้อน้ำ เอง
ให้เราเลื่อนลงมาอีกครับผมเลื่อนลงมาแล้วเลื่อนลงมาอีกเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาจนตัวฉีกตายไปเลยนะผม เลื่อนลงมาอีกเลื่อนลงมาเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมานะครับผม
มาแล้วก็ได้นะครับ
เลื่อนลงมานะครับเลื่อนลงมาจนไอ้กับคุณผู้ชมทุกท่านแต่ก็เลื่อนขึ้นไปต่อนะครับเออวันละสเราขึ้นขึ้นไปนะครับ นี่เรากดตรง นี่ครับมันเสร็จแล้วใช่ไหมครับถ้ากดทุกคนค้นหาครับ <coughs> แล้วพิมพ์ว่าทำผมนะครับเดอะ แล้วคือแบบ <coughs> เดี๋ยวไปคัด โอ้ย ปึ๊บปึ๊บแล้วคัด สี่ เค นะครับ ปึ๊บปึ๊บนะครับนี่เราก็เว้นอีกทีหนึ่งปึ๊บ สิบสองจุด ไม่อย่างนี้นะครับ เจ็ด เจ็ดโอ้ย โอ้ เจ็ดจุดศูนย์แล้วค้นหาครับผม ปึ๊บ ทีนี้ก็ รอนะครับผมรอมันค้นหาโอไฮโอนะครับผม คลิปนี้อาจจะสอนสั้นๆดูยาวไม่ก็เอเลี่ยนนะไปนะครับผม ปึ๊บ ปึ๊บมากดเข้า YouTube อ่ะ ปึ๊บผมเชื่อว่าทำได้นะแล้วก็กดออก แล้วก็จะเป็นแล้วก็เลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมานะครับผม นะครับถ้าไม่มีครับผม จะพิมพ์ว่า the battle cat ซี เค นะครับ แล้วอัดปิดไว้แค่นี้อ่ะไป แค่นี้นะ แค่นี้นะครับพิมพ์ว่า the battle cat ซี เค เท่านั้น นี่นะครับ ผมก็จะเจอนี่นะครับให้เรากดอันแรกนะครับนี่อันแรกนี้เลย เลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆเลย นี่นะครับจนเจอนี้นะนี่ครับ ปึ๊บนะครับ นี่นะครับถ้ามันไม่มี เวอร์ชันให้เราเลือกนะครับผม โอเคครับคุณผู้ชมทุกท่าน คือมันจะไม่มีเวอร์ชันให้เรานะครับ คือมันจะไม่มีเวอร์ชันให้เรานะครับ นี่ครับมันจะไม่มีเวอร์ชันให้เราเลือกนะครับ นี่นะครับเวอร์ชันนะครับ มันไม่มีให้เราเลือกนะครับเราก็จะกดตรงนี้นะครับนี่ ปึ๊บ จะลงมาอีกนะครับ ทีนี้นะครับให้เรารอเวลาครับผม รอเวลาสักไม่กี่วินะครับผมก็รอไปเรื่อยๆ นะครับพอนะครับพอเราเสร็จแล้วใช่ไหมครับให้เรากดเข้าไปซูมใกล้ๆหน่อยครับแล้วกดตรงสีฟ้าๆนะครับ แล้วจะเย็นสุดเลยนะครับเพราะว่ามันอาจจะกดไม่โดนนะครับกดไป ปุ๊บอันนี้ผมกดไม่โดนแล้วกดออกใหม่แล้วกดเข้าใหม่โอเคนี่ผมโดนนะครับ คือมันจะโคตรโคตรจะยากครับคือพอเข้าได้แล้วใช่ไหมครับเรารอแป๊บ แล้วก็รอแบบ <coughs> แล้วก็รอแบบ <coughs> โอเคครับพอก็เลื่อนลงมาครับผม แล้วก็เลื่อนลงมาครับ แล้วกดอันนี้เลยนี่ รอแป๊บหนึ่งโอเคครับพอเรากดตรงนี้เลยนะครับ กดไปปุ๊บ ปุ๊บ แล้วก็เลื่อนกดสคริปต์ข้างบนตรงนี้ ปุ๊บ แล้วก็รอครับ แค่มันก็จะได้เข้านี้นะครับผมทีนี้ก็รออีกแป๊บนะครับ แล้วมันจะได้เข้านี้ครับแล้วก็รอครับ แล้วก็รอครับ แล้วก็รอครับ แล้วก็เลื่อนทำเหมือนเดิมนะครับ แล้วแล้วก็ทำเหมือนเดิม แล้วก็แล้วก็รอเหมือนเดิมครับ ไอ้ครับทำแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะได้โอเคครับแล้วก็กดเข้าไปใหม่ อันนี้ผมไม่โดนอีกแล้วนะ โอเคต่อไปก็กดใหม่นะครับเดี๋ยวก็โดนนะครับแล้วก็กดเหมือนเดิมแล้วก็จนไปเรื่อยนะครับผมแล้วแล้วก็กดเหมือนเดิมไปเรื่อยครับ นะครับแล้วก็นะครับเลื่อนลงมาครับ แล้วก็รอแป๊บนะครับแล้วก็รอฮะ รอแป๊บนึงแล้วก็กดตรงนี้ที่เดิมนะครับกดสีเทาๆน่ะสีดำๆน่ะ กด skip ที่เดิมนะกด skip ที่เดิม
อยู่ที่นี่แหละ พี่จะ
ทีนี้เนี่ยมันก็จะ เดี๋ยวก็รอครับ แล้วมันก็จะเด้งเข้าที่เดิมนะครับ อันนี้อันนี้ของรอบสุดท้ายนะครับเราก็จะทำแบบนี้รอบสุดท้าย ก็ต้องทำไปเลยจนถึงรอบสุดท้ายนะครับผมอันนี้คือรอบสุดท้ายแล้วนะแล้วลงมาเหมือนเดิมครับ แล้วก็รอนะครับ คลิปนี้นะครับสอนยาวๆอินโอไฮโอนะครับ แต่ครับทีนี้ก็ได้แล้วกดเข้าไป อันนี้ไม่ได้นะฮะ ปึ๊บ แล้วกดอีกทีโอเคได้แล้วแหละนี่คืออะไรครับต่อต่อไปไม่ใช่แบบนี้แล้วนะ โอเคพอรอนี้เสร็จ ก็เสร็จแล้วคุณผู้ชมใครที่ทำมาตามแต่ผมเนี่ย อาจจะแบบโคตรจะนานแล้วไอ้ก็เลื่อนลงมาแล้วครับ กดตรงนี้นะครับ ไม่กดที่เดิมแหละกดที่เดิมเลยอะ ปึ๊บ กด skip ที่เดิม ปึ๊บ โอเคทีนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นแบบอื่นแล้วนะ โอเคครับผมไม่เล่นแบบนี้นะครับ โอเคครับผมเป็นอย่างนี้ให้เรากดคลิกที่ <coughs> ให้เรากดอันที่โอเค ให้เรากดคลิกที่ตรงนี้ครับ ปึ๊บ แล้วแบบ กดตรงนี้เลยดาวน์โหลดตรงนี้ ปึ๊บ โอเคทุกคนต้องกดออกได้เลยนะครับทีนี้สิ่งก็กดลบทิ้งไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวก็รอดาวน์โหลดนะครับผม What the hell God peace no นี่ออกบอกไปเลยครับตอนนี้เราเสร็จผมขอตัดนะครับผม โอเคทุกคนทุกท่านครับก็เสร็จแล้วผู้ชม ก็เสร็จแล้วผู้ชมรอแป๊บนึงนะครับ รอแป๊บนึงแล้วก็เสร็จแล้วผู้ชม รอแป๊บเดียวนะครับก็เสร็จละ รอแป๊บเดียวนะครับก็เสร็จแล้วคุณผู้ชมทุกท่าน รอแป๊บนึงนะครับผม เก้าแปดเร็วๆสิโอเคทุกคนเสร็จแล้วคุณผู้ชมทีนี้ก็รอแป๊บนึงนะคุณผู้ชม รอแป๊บนึงโอเคทุกคนทุกท่านนะครับให้กดคำว่าติดตั้งนะครับผม ติดตั้งไม่ใช่คำว่ายกเลิกนะติดตั้งคือตออีดอติดแล้วก็ตออะงอตังไม่ไม่โทรตั้งนะครับติดตั้งนะครับคำว่าติดตั้งเท่านั้นนะครับกดไป ปึ๊บ ทีนี้ก็รอครับผมกำลังติดตั้งอันนี้ไม่เขียนเขียนว่ากำลังติดตั้งนะครับก็รอแป๊บหนึ่ง อันนี้เขียนว่ากำลังติดตั้งนะครับก็รอแป๊บหนึ่ง โอเคทุกคนขึ้นอันนี้ให้กดเพื่อว่า รายละเอียดเพิ่มเติมกดไปนะครับ กดว่ายืนยันว่าจะติดตั้ง เดี๋ยวก็รอครับผม ค่ะทุกคนครับกดกากบาท ค่ะทุกคนครับแล้วแล้วก็กดตรงนี้เลยสำเร็จสิ้น โอเคทุกคนนะครับเป็นไงกันบ้างนะครับผมโหลดก็ได้หรือไม่นะครับเนี่ยฮะแอปอยู่ตรงนี้เลย เนี่ยเห็นไหมผมได้แอปมาแล้ว นี่ไงนะครับเนี่ยได้มาแล้วนะ Battle Cat อันนี้ นะครับผมเดี๋ยวไปที่รวมนะนี่ เรา Battle Cat โปร นะครับ โอเคทุกคนครับทำได้กันหรือไม่นะครับ คอมเมนต์กันด้วยนะครับผม ผมไม่รู้ทุกคนทำได้หรือเปล่านะครับถ้าจะทำได้คอมเมนต์นะครับถ้าทำไม่ได้ไม่ ไม่ไม่ต้องคอมเมนต์ก็ได้ครับผมนะครับผมบ๊ายบาย